สวัสดีครับ ผม taokaeyai วันนี้อยู่ที่หน้าแฟนเพจของนครชัยแอร์นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เอง นครชัยแอร์ประกาศตารางเดินรถออกมาแล้วนะครับ ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยจะเริ่มใช้เที่ยวเวลานี้ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ โดยข้อปฏิบัติในการเดินรถตามมาตรฐานปฏิบัติกรมการขนส่งทางบกนะครับ หนึ่ง ลูกค้าต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หากไม่สวมหน้ากากอนามัยจะไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้นะครับ สอง ลูกค้าทุกท่านเข้ารับการตรวจวัดอุณหภูมิ หากมีไข้สูงตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไปก็จะไม่สามารถเดินทางได้เช่นกัน สาม งดรับประทานอาหารบนรถ สี่ เว้นระยะที่นั่งบนรถโดยสารที่บริเวณที่นั่งรอในห้องรับรองผู้โดยสาร และ ห้า ผู้โดยสารทุกคนต้องสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ ที่มีอยู่บนรถทุกคันเพื่อเช็คอินและเช็คเอาท์กรณีไม่มีสมาร์ทโฟนให้ลงชื่อในเอกสารที่พนักงานเตรียมไว้นะครับ ในส่วนของเงื่อนไขการซื้อตั๋ว ข้อที่หนึ่ง ซื้อตั๋วได้ทางหน้าเคาน์เตอร์นครชัยแอร์ หรือว่าโทร call center หนึ่งหกสองสี่ นะครับ ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้ ห้า วัน หรือ สอง ผ่าน เอ็น ซี เอ Booking ก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ และ เอ็น ซี เอ Mobile ก็คือแอปพลิเคชันของนครชัยแอร์ สามารถซื้อล่วงหน้าได้ สาม วัน หมายเหตุกำหนดที่นั่งที่เปิดขายจะเป็นที่นั่งริมหน้าต่างเท่านั้นนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปเรียนไว้แล้วนะครับว่าจะจองได้แค่ตรงริมหน้าต่างเท่านั้นนะครับ ใครมาเป็นคู่ก็ต้องแยกกันนะครับ นี่นะครับที่นั่งที่จะจองได้ก็คือติดริมหน้าต่างซ้ายขวาเท่านั้น ส่วนริมทางเดินก็จะว่างไว้นะครับ ใครมาเป็นคู่ก็ต้องนั่งเดี่ยวนะครับ แยกกัน ทีนี้มาดูตารางการเดินรถกันนะครับ โดยเที่ยวเวลาการเดินรถจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ มาเริ่มจากเส้นทางกรุงเทพกันเลย ไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่าครับ มันตัวเล็กมาก เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแล้วกัน ไม่ทราบมองเห็นกันไหมครับ ผมขยายมาให้แล้ว มันจะแตกๆนิดหน่อย ก็จะมีเส้นทางจากกรุงเทพไปหนองบัวลำภูนะครับ ก็จะมีเวลารถออก สามทุ่มสี่สิบห้า ไปถึงปลายทางตีห้าห้าสิบห้านะครับ เป็นการเดินทางตอนกลางคืนนะครับ ส่วนหนองบัวลำภูมากรุงเทพ เวลาออกก็จะสองทุ่มห้าสิบ มาถึงกรุงเทพตีห้าเลยนะครับแล้วก็จะมีเส้นทางกรุงเทพไปเชียงใหม่ เริ่มต้นที่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ไปถึงตอนตีสี่ครึ่ง อันนี้เป็นรถ Gold Class นะครับ ส่วน First Class จะมีสองเที่ยว เที่ยวสองทุ่มยี่สิบ และเที่ยวสามทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนเชียงใหม่มากรุงเทพ รถ Gold Class ก็จะมีหกโมงสี่สิบ ส่วน First Class ก็จะเป็นสองทุ่มยี่สิบ สามทุ่มยี่สิบนะครับ ตามลำดับ แล้วก็จะมีเส้นกรุงเทพขอนแก่น ขอนแก่นมากรุงเทพ แล้วก็จะมีเส้นกรุงเทพอุดรนะครับ อุดรกรุงเทพกรุงเทพหนองคาย หนองคายกรุงเทพนะครับ สามทุ่ม กรุงเทพไปร้อยเอ็ดก็จะมีรอบสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ กรุงเทพนครพนมทุ่มครึ่งสองทุ่มสิบห้ากรุงเทพไปท่าพนมเรณูนครสองทุ่มนะครับแล้วก็กรุงเทพไปสกลนครสกลนครไปกรุงเทพเส้นกรุงเทพไปกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินทางตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามีการผ่อนปรนออกมาแล้วเดินทางตอนกลางคืนได้นะครับใครจะไปจังหวัดไหนก็ตรวจสอบเส้นทางกันดีๆนะครับ เส้นทางต่อไปนะครับไม่ทราบมองเห็นกันหรือเปล่ากรุงเทพสุรินทร์นะครับเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงสี่สิบห้า แล้วก็มีบ่ายโมงสิบห้าแล้วก็ไปรอบสี่ทุ่ม สี่ทุ่มยี่สิบห้าเลยนะครับ แล้วก็สุรินทร์ไปกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์ไปกรุงเทพ กรุงเทพไปคำม่วงกรุงเทพไปศรีสงครามกรุงเทพไปเชียงรายนะครับและกรุงเทพไปลำปาง กรุงเทพไปอุบลนะครับแล้วก็กรุงเทพไปน่านน่านมีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเปิดยังเปิดแล้วนะครับนครชัยแอร์เปิดแล้วรอบสองทุ่มสิบห้านะครับแล้วก็มีน่านมากรุงเทพเหมือนกันแล้วก็มีเส้นกรุงเทพอุตรดิตถ์และกรุงเทพแพร่นะครับแพร่ก็เปิดแล้วนะครับ ดูเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีกรุงเทพศรีสะเกษกรุงเทพมุกดาหารนะครับกรุงเทพอำนาจเจริญ กรุงเทพปากแซง กรุงเทพมหาสารคามนะครับแล้วก็กรุงเทพไปสนมนะครับ ไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่าสนม มีรอบสามทุ่มยี่สิบนะครับ ทีนี้มาดูเส้นทางระหว่างจังหวัดกันบ้างนะครับมีคนถามมาเยอะเหมือนกันก็จะมีเส้นทางอุบลไปเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ไปอุบลแล้วก็สุรินทร์ไปเชียงใหม่นะครับ อุบลไปเชียงรายอุบลไประยองนะครับ ศรีสะเกษไประยองระยองไปศรีสะเกษ สุรินทร์ไประยองนะครับบุรีรัมย์ไประยองเชียงใหม่ไประยองนะครับนี่ก็เชียงใหม่ไประยองนะครับแต่เป็นรถ first class นะครับอันบนเป็น Gold Class แล้วก็มีระยองตากเชียงรายนะครับ ระยองไปน่านระยองไปแม่สายนะครับแค่นี้นะครับมีแค่นี้เองหมดแล้วนะครับส่วนภาคใต้ยังไม่เปิดนะครับแม่ฮ่องสอน ก็ยังไม่เปิดนะครับที่มีคนถามมาเยอะ ภูเก็ตหาดใหญ่ยังไม่เปิดเลยนะครับถ้ามีเปิดก็จะรายงานให้ทราบในคราวต่อไปนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ taokaeyai ลาไปก่อนสวัสดีครับ